สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ
ใส่แก้วไม่ได้แก้วหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมากันนะ
มื้อนี้สิมาอยู่ไฮอยู่นาอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวกูมา
อยู่กับรถไถ
เดี๋ยวไปไปเอาแก้วกันแก้วน้ำแข็ง
เช่นเคย
เอามา
นะคะ
นะ อยากกันรถเดี๋ยวไปเอารถ
ก็บ่มีอย่างไร มื้อนี้มากินข้าวอยู่นานะคะ นี่ค่ะ กับข้าว ก็มากิน มีอย่างนะซอยจุ กับ ก้อยเนื้อแล้วก็ผักแล้วก็หมักไฟ ก็ บ่มีขั้นตอนเฮ็ดให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้องเพราะว่าฟ้าวฟ้าวออกมานาค่ะ มันต่อคลิป มาเด้อพี่น้อง กินมากินมาอยากนำกันอยู่ไฮอยู่นะอยู่ข้างรถไถ
เนี่ยของมึงวะ
นี่ จิ้มจิ้มอ่างเขาดูนี่ นี่นี่นี่
เจอเขาเบิ่งแหน่
จิ้มอ่างจะบาดดู
ใจเย็น แมงวันมันกินละแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวค้นให้ก่อน
กินบ่ทันแมงวันว่ะ
อืมเอา
อ๋อ
กินอ่างเขาเบิ้ง
มาเลยพี่น้องเนี่ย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 เนื้องอ
ใส่พักบาดนี่ เสือแขนยาวน่ะดึงขึ้นยังสิเมีย
มันดึงมาเลย ดึงว่ามันสิเห็นความขาวทันทีเห็นบ่
อืม
อืม
เทียบดูเอา
เออ
คนไม่ได้เห็นงาน
อืมขับรถทุกมือ
อืมดูน้ำเอ
เอาคุณลงมาถอดลูกกันดิ
เว้ย คือแดดบ่พอครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็มาหาเรา เรามาขับรถไถจากสามมือบังเอา
เล่ปีปี
นั่นแหละเราเมืองบ่สามมือเจ้าอ่ะ
มันก็เล่ตัวเนาะ
หูหูเรื่องอะสามมือนี่ น้องจูน ไหวไหมจ๊ะ
เออคิดเป็นยังไง
น้องอาร์มลองขับไหมวันนี้
ครับเป็น
อืมขับไปแล้วผู้ชาย
เอาบอ อืม
ยำเร่งหรือจะมาขับรถไถเดินจะให้ปั้นน้ำยำเร่งขับรถเด่น จะเอาไปชวนสามคันเลยไปบ่
ฮะ จะคันนะ
คอยสิไถแค่หน้าเขา
สาม
บัวไทยดอกคะน้านะ
ผมบ่ต้องเอาไว้
อืมไม่ต้องเอาไว้
ไม่มี
เอากิน เดี๋ยวแมงมีมันจะกินเบิด อืม
ชอบกินไปเฮ็ดงาน
มาจะใส่นี่
อืมมีหอดมดแดงอยู่เตี๋ย
เนี่ยนะ ก้อยหมูโตนี่
อืม ฟังแล้วไว้เด้อมือแรงมาคันหูว่าเราถือกอะ
ไปร้าน ไปร้านพร้อมเด้อ
เขาสิเขากินแบบอายุร้าน
ให้กิน
หืม
กินอะไรอยู่เนาะ
กินได้
กินยัง
หมูกระทะ
ไปยัง
โคตรเด็ด
โควิด
อืม
ละโอ้ยบ่มีดอก จะไปหาอย่าง
คนแล้ว
เป็นกับว่าตายดอก
เบ้
อืมเป็นกระบอกตายดอก
เอาอีกที
นี่แล้วพี่น้องมักแตง เอ้ยจริงยำคือเขาคือมาได้ไหม
ครับ
ฮ้อน
ลืม
เจ้าเจ้าใส่ชุดนี้บ่ขับรถบัดนี้
อืม
อุ๊ย ขับมันขับรถต้องเตรียมชุดมาแน่ทีหลัง
เอามือแรงพุน
อืม
เอา
เขายังใส่สุดดีๆเออ
มันแรงพุ่นน่ะ
บ่นี่ชุดที่ข่อยนี่ชุดปุยอ่ะ
นี่ดิ
โอ้ใส่
แต่ขันยาวเนาะ
ชุดนี้เฮ็ดงานเนาะเขาก็ เขาอย่าใส่ฉันมันมันบ่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิกัดอย่างนะ เออรุดอีกเสเลยเนาะเขียวไฟ
อิหยังอะ
แม่งติดมือว่ะ
มากัดให้
บ่เกรงใจ ในมือจากก็มีหนูอีหยังรุดมาเมื่อกี้นี่นะ
อิหยังคือ
อีหยังรุดออกจากปากเมื่อกี้นี่หัวเมื่อกี้นี่
อิหยังน่ะ อุ้ยมาไปด้วยอีกแล้ว แค่ละวะ
น้อยยังครบอยู่เด้อล่ะ
ก็จะได้หายไปบ่เห็นว่าหายไปครึ่งหนึ่ง
เคียวแตก
มันมันน่ะกิน กินอันนั้นเด้อกินไอ้ อิหยังเขาเอิ้นเขายังนะ เอิ้นเขาเขาเขาดังบ่ อายุก้นหมอไหม
อืม
เออนั่นล่ะ
นะดังเนี่ย
นั่นล่ะ
เนี่ยดังเนี่ย
นั่นล่ะกัด เรียบร้อย
กัดดัง
เรียบร้อยแตก
แตกย่อยเนี่ย
มื้อนั้นก็มีคนแตกนะ
เลย
อ๋อ
เศร้า
โอ้ไอเสียดำๆหน่อยนะ
ไม่หรอก
เออ
อืม
พลทหาร
คนหารนอนก่อนหมู
นอกว่าข้านปานยัง
โอ้ยโจมลูกจะไม่จะเถอะ
ตับเขาว่าหวานเลย
อืม
มันหวานจริงไหม
อืมกินบ้าง
อย่างหวาน
มันบ่เข้าบ่
อืม
เจ้าใช้เจ้าใช้ยังมาเลยนี่
ของแสบด้วยเนี่ย
อย่าง
ใช้ยังมาเนี่ย
ของแสบ
ใช้ยังมาเลยล่ะ
ให้เรา
ขี้งัว
ขม
เอา
อืม
ขี้งัวตัว หรือว่าแม่นเอา
ว้าวแนวบ่แสบแท้เนาะ
เอา เอา เนี่ยยังเอาคันว่าแม่นเอาตอบมา
อืม
อืม
เออ
ตับหวานๆนะ
อืมตับหวานตับหวานอืม
ผู้สาวกินเต้าจุ
อืม
น้องจูน
อืม
เปิดยังช่องอ่ะ
บัว
เอายังหวานน้องจูนห่วงคาง
เออคือบ่เห็นเห็นไปก่อนจังเปลี่ยนเสื้อเอา
อืม
อืม
มันมีอยู่ไอ้ตากล้องมันเห็นอะไรอยู่
บอกต้นนะ
อืม
อืมตะกล้องเฮ็ดไว้
แล้วมันมันสิมาจังได
เฮ็ดงานครับ
สองทุ่มไปแล้วฮอดบ้าน
อืมเฮ็ดกับข้าวแล้วพุ่นล่ะเพิ่นจังมาเพิ่นว่า
โอ้ มือหยุดมันล่ะ
หยุดทุกวันพฤหัส
โอ้
เขาให้เลือกวันจันทร์กับพฤหัส
หยุด หยุดพร้อมพุธนี่พี่พุธนี่
ไม่รู้กันอาจจะแมนมั้งไอ้พูดว่าหยุดอยู่เลย
บ่บ่วันศุกร์มั้งบ่รู้
ตอนนั้นนี่เดี๋ยว โอ้ยยังอยู่นั่งสมุด
กินกันเนี่ยแซ่บกว่า มาเด้อพี่น้องลมมันก็เย็นห่วยห่วย ตามทุ่งนา
อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่า
อืม
ไปล้างเอาคุมันนำเด้อ
อยู่กับเสียจำจี๊ดจ้าดคือเก่า
อ้าว มาเสมอเด้อค่ะนะ
เอ้า
อืม
มาอีหลีบอยำแรงเนี่ย
อืมเรียกมาเลยทั้งมือเลย
มากับมาค่ะ
อืมเลี้ยงเด้อ
เอ้
เลี้ยงหยัง
ย
เลี้ยงหยัง
อยู่บ่
เขา
เขาเขาซื้อๆนี่นะ
เอ้า แม่น
กับเขาล่ะ
ให้เอง <laughs>
เออไปซื้อของมาไง
เออ
อืม
โอ้ย ยันแม่นบ่
อืม
เงินมาของไป
เฮ้ย
เอาขยันเลยเนาะ ถ้ามาทางหลังเขาเจ็ดโลนึง
ฮะ เจ็ดโล
อืม
เจ็ดเนาะเจ็ดโลเนี่ย
เขาคอยว่า
โอ้ยข่อยไปแล้วว่างสิมื้ออยู่
ไปทำไมอ่ะมึงไปทำไม
เด้ก็
ฮะ
ทุกเย็น
ไปทำไม
ไปเด้ก็
ไปนั่งรองนะ เอง ทำไมเองได้ไปเตะอยู่นู่น
เก่ง
อย่า
อืมไปหาผู้สาว
สาวใดข่อยไปเตะก็
หาเมีย
บ่มีโสด
อืม
อืม
เหมือนเพื่อนจอบบ้า
เนาะ
พี่จอมมีดอกโอ้ บอกตัวหลายนี่
เป็นตาไปจอบแท้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้
อ่านชื่อสักกล่องในตะวันหนาไปฟังหนึ่ง
อืม
บ่ให้ <laughs> ไม่เห็นดอก
อืมเห็นแน่คนรอๆน่ะ
อยากอายวะ
มันจะหนุก ที่จำเลย
รับรับผมก่อน
เป็นยังล่ะ
นี่
เจ้าเพื่อนเจ้าน้องยูนบ่ เจ้าอามบ่
บ่แม่น
อื
บ่แม่นบ่แม่นเสื้อข่อยดอก
ม
ยานในวะ ที่จำเลย
แต่ว่านอกคือมือนะ ไม่
โอ้ยมาแต่ยืนเหี่ยวหามเงย
โอ้
กดคือ
ไม่ ที่นี่มึงมาถ่ายกูเด้อแน่บอสิบสิบสองไรอ่ะ
ฮะอยู่ไหน
อยู่นี่แหละ
ขึ้นนี่นะ
ไถขึ้นนี่
อ่ะขึ้นนี่ตัวเนาะตาขยัน
เงียบขึ้นตัวบ่ฮ้อน
อืม
ตาขยันเด้เอาซื้อยามากินน้ำไป
เออ
เออ
ยำแรงเนาะ
เลี้ยงมันบ่เลี้ยงบ่
ฮะ
เลี้ยงมันบ่
โอ้ยให้ได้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 เงินก่อน
อ้าว
โอ้
อืม
เบิดบ่ถึงไง
สองแปด
มันบ่
เขาบอกว่าบ่รับแท้งอย่างนี้ไม่ต้องซื้อแล้วก็อันนี้เขาโพสต์ด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเป็นเถอะเจ้ามือหวยอ่ะ สองตัวบนไม่รับแทงสองแปด อืมเขาบอก
บนบ่รับแทงแต่ล่างรับ
สองตัวล่าง แล้วดูนะ สองตัวล่างกับบ่รับ
อืม
แสดงว่ามันมีสิทธิ์ถือเลย แต่ว่าเขาว่ารับแหม
มีต้องลอตเตอรี่อย่างเดียว
ไม่ต้องอั้นเนาะ
เขาบอกเขาโพสต์บางสิบชั่วโมงที่แล้ว
ผลไม้พี่น้อง มักนัด
กินเสร็จก็กินผลไม้ตาม
โอ้ยพักอย่างนี้ว่ะ
มักนัดค่ะ คันจะสิเป็นอย่างอื่นละ
เออ
อิ่ม
แล้วก็อยากกินอ่ะ กินบ่
โอ้น้ำก็เบิดขวดเนาะเบิดละ
อิ่มน้ำ โอ้ยเขาจะแบบ
บอกว่าให้กินที่เบิร์ดนี่
คนแล้วเพิ่นบอกว่า
ชอบซื้อล็อกเก็ตเลยนะ
กินแล้ว
รถไถกินอิ่มแล้วนะคะรถไถไปไถหน้าถ่าแล้ว
โอ้ยไม่ได้
มาอีกคันนึงหรอบ่
นี่
อืมเยิ้มด้วย
เยี่ยมมือน้ำวะ
คันพี่น้องคันดัง เอารถไถนี่
หืม
รถไถนี่ไอ้แจ่มบ่ แม่นบ่
แม่นเนาะ มาปั่นบ่
อืม
ปั่นน่ะ
มาปั่น ใช้ระบบพอแล้วสิมา
อีกขั้นเพื่อนบอกว่าสามขั้นแม่นบ่
สอง มาไถบ่แม่นบ่จังไถสาม
ใช่มั้งสิบสองไร่
จ้ะ
ดีดแข้ง
สิไปแล้วเด้อพี่น้องสิไปไถนาละ
อิ่มแล้วก็เฮ็ดงาน
เดี๋ยวมัน เขาเขาว่าอย่างว่าเดี๋ยวเขาสิบอกว่ากินข้าวแรง กินแรงเขา
ตั้งลำ
เราไปเตรียมมา
<coughs> ตั้งลำก็เบิดก็เบิดไร่
เขาไปเตรียม
อืม
นึงแล้ว
อืมเขาไปเตรียมให้ละ
แม่นไทยไปใส่มาได้อันนี้พอดี
อืม
เออ
อู้ทั้งหน้าทั้งตาเลยมัน
คัน
แม่นมันมีดังอย่างละบ่
แดง
ที่จาม
ไปกันเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
แม่นอยู่ว่า
ฝากไว้เพียงเท่านี้ <laughs> คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ ฝากติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย